ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง Bao rin นะครับ ตอนนี้อยู่ถนนเลียบวงแหวนนะครับวงแหวนตะวันตก อยู่เขตบางขุนเทียนนะครับจะไปทางสุขสวัสดิ์ ทางด้านขวานี่ก็จะเป็น ทาง พิเศษนะครับทางมอเตอร์เวย์สาย 9 นะ รับงานจาก เทียนทะเล 20 นะครับจะไปส่งสุขสวัสดิ์ 62 สินค้าก็เป็น ลังนะครับ3ลังที่อยู่เบาะหลังนะ วันนี้ก็ขับแก๊ป นะครับ หยุดไป2วันนะครับอังคารกับพุธวันนี้วันพฤหัส ก็ออกมา ประมาณเกือบเที่ยงนะครับวิ่งงานอยู่แถวบ้าน ได้งานที่2นะครับ ตอนนี้ก็บ่าย 2แล้ว ทีแรกก็กะว่าจะ ขึ้นทางด่วนนะครับทางมอเตอร์เวย์นี่ไปลงสุขสวัสดิ์ แต่ทีนี้มัน ออกมาจากตอกซอกซอยแล้วมัน เข้าเลนผิดนะมัน สับสนนะครับก็เลยวิ่งทางเส้นนี้ไปเลย เป็นถนนเลียบทางด่วนนะครับ เรียกว่าเป็นทางบริการ กาญจนาภิเษกนะครับ ก็คล้ายๆกับฝั่งตะวันออกนะ กาญจนาภิเษกฝั่งตะวันออกก็จะมีถนน ที่วิ่งเลียบ เป็นทางบริการนะครับก็วิ่งสวนเลนกันอย่างนี้นะ ลองดูครับว่าเส้นนี้มันจะไปถึงสุขสวัสดิ์ได้หรือไม่นะครับ ก็ยังไม่เคยไปนะครับ ตั้งแต่เขาเปิด ให้บริการมา รถก็ติดนะครับวันนี้นี่ ไปทางไหนนี่รถก็ติดนะครับยิ่งแถวปากคลองตลาดนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ คนเข้าไปซื้อดอกไม้ มาทำกระทงขายพรุ่งนี้นะ ตรงนี้จะมีลิงนะครับไม่รู้ว่าลิงแสมหรือเปล่านะเนี่ย นั่งกินข้าวโพดอยู่ <laughs> 3ตัวนะครับมีลิงกับนกพิราบนะ เป็นลิงแสมนะครับ 4-5 ตัวเลยนะ ทีแรกนึกว่ามีแค่3ตัว ตอนนี้ก็ติดไฟแดงอยู่นะครับ นี่ครับเราจะเห็นลิงอยู่ตรงเสาไฟนะ หลายตัวเลยนะนู่นเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นจุดนี้หรือเปล่านะครับที่เขา ชอบเอาอาหารมาให้ลิงนะ ลิงแสมนะครับ เนี่ยตรงนี้มันจะเป็นคลองนะเนี่ยเป็นรูปปั้นลิงด้วยนะ พระประแดงนะครับตรงไปนะครับ ถ้าขึ้นทางด่วนมอเตอร์เวย์เราก็จะไปลงพระประแดงเหมือนกันนะ เรา วิ่งด้านล่างนะครับถนนเลียบด่วนกาญจนาภิเษกนะครับ มีป้ายบอกแล้วว่าไปพระประแดงนะครับ จะไปส่งงานนะครับ สุขสวัสดิ์ เท่าไหร่นะ สุขสวัสดิ์72นะครับ ครั้งแรกเลยนะครับถนนเส้นนี้ อยู่แถวบ้านนะแต่ไม่เคยได้มาวิ่งเลย ก็บรรยากาศดีนะครับถนนเลียบด่วนกาญจนาภิเษกนะ แถวนี้ก็มีเซเว่นเหมือนกันนะครับ เซเว่นนี่ รถจอดเต็มเลยเหมือนห้างเลยนะตอนนี้ ก็อีก10 กิโลเมตรนะครับ12 นาที จะไปถึง ปลายทางนะครับ แถวนี้ก็มีหมู่บ้านจัดสรรนะครับออกมา ขยายออกมารอบนอกนะ ใครที่ชอบความสงบนะครับ ซื้อบ้านจัดสรรนะครับอยู่แถวรอบนอก ก็หากินไม่ยากนะครับแถวนี้ก็มีร้าน เซเว่นมีร้านขายของขายกับข้าวอยู่ อาจจะเผลอๆอาจจะมีตลาดนัดด้วยนะครับ แต่ถ้าจะไปห้างก็ต้องมีรถส่วนตัวนะครับ หรือว่าเรียกแก๊ปก็ได้นะ ก็เป็นถนนสองเลนนะครับวิ่งสวนกัน ถนนเลียบด่วนนะครับกาญจนาภิเษกวงแหวนตะวันตกนะ มุ่งหน้าไปทางพระประแดงนะครับ ขับแก๊ปไปด้วยนะครับรีวิวถนนหนทางให้พี่น้องดูด้วยกันนะครับ ไปทางพระประแดงนะครับแล้วก็พระประแดงนี่ก็ อยู่ถนนสุขสวัสดิ์นะ อำเภอพระประแดง นี่แถวนี้เขามีเอารถมาจอดเต็มเลยนะ นี่นะครับ ไม่รู้ว่าเขามีอะไรกันนะแถวนี้อ๋อมีโรงเรียนนะครับ นี่ โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรี อ๋ออยู่นี่นี่เองนะครับ เคยได้ยินแต่ชื่อนะ โรงเรียนสวนกุหลาบ2นะครับ ใหญ่เหมือนกันนะ ตอนขึ้นทางด่วนนะครับก็มองเห็นอยู่นะ แต่ เส้นนี้ก็เพิ่งจะเคยมานะครับ เมื่อก่อนนี่อาจจะเป็นทางลูกรังอยู่นะแถวนี้นะครับเขาก็ สร้างใหม่มาเรื่อยๆนะ ก็เป็นลาดยาง คล้ายๆกับ วงแหวนฝั่งตะวันออกนะครับคล้ายๆกันเลย บรรยากาศดีครับไม่มีตึกสูงนะแถวนี้ เหมือนต่างจังหวัดเลยนะ จริงๆก็อยู่ในกรุงเทพนะครับ บางขุนเทียน ลอยต่อกับ ทุ่งคุ พระประแดงนะ น่าจะไปถนนประชาอุทิศได้ด้วยนะครับแถวนี้เส้นนี้นะ ก็มีไฟมีแยกไฟแดงเยอะเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็ขับแก๊ปนะครับหลังจากหยุดไป2 วัน ทำงานที่บ้านนะครับ ไม่ได้เข้าไป ทางด้านในของกรุงเทพนะวิ่งอยู่รอบนอก ด้านขวาก็เป็น มอเตอร์เวย์นะครับสาย 9 บางขุนเทียนนะครับพระประแดง ก็มีปั๊มน้ำมันมีเซเว่นเหมือนกันนะครับเหมือนกับถนนเส้นอื่นๆนะ สะดวกสบายนะครับ อยู่ที่ไหนก็มีนะครับปั๊มน้ำมันกับเซเว่นอีเลฟเว่นนะ นี่มีร้านอาหาร อะไรวะ รถเป็นอะไร ทำไมเบรกอยู่ดีถึง นี่ครับ มีป้ายบอกนะครับตรงไปบางครุ เลี้ยวซ้ายครุใน เลี้ยวขวาทุ่งครุนะครับ โอ้มี3ครุเลยนะ ก็อีก1 กิโลเมตรนะครับเหลือเวลาอีก7 นาทีก็จะถึง 4.7 กิโลเมตร ก็จะถึงทางออกถนนพระประแดงนะครับถนนสุขสวัสดิ์
อีก 400 เมตร เลี้ยวซ้ายแล้วใช้ทางออก 15 มุ่งหน้าสู่ถนนสุขสวัสดิ์ พระประแดงพระสมุทรเจดีย์ เข้าสู่เลนสำหรับซ้ายสุดจากนั้นอีก 200 เมตรเลี้ยวซ้ายแล้วใช้ทางออก 15 เพื่อออกจากทางต่างระดับ ตรงไปเรื่อยๆ อีก 1 กิโลเมตร จากนั้นเมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวขวา มุ่งหน้าไปทางถนนสุขสวัสดิ์ พระสมุทรเจดีย์
ลอดใต้สะพาน แล้วก็ไปออกซ้าย ข้างหน้าก็จะเป็นถนนสุขสวัสดิ์นะครับ ตะกี้นี่รถมันมีน้ำมันหยดพื้นนะ เบรกแล้วมันเสียงแคกแคกแคก ตกใจ นึกว่ารถเป็นอะไร นึกว่าเบรกแตก สุขสวัสดิ์74 70แล้ว72ไปทางไหนอะ
อีก 200 เมตรเบี่ยงขวา อีก 90 เมตรเบี่ยงขวา ตรงไปเรื่อยๆอีก 400 เมตรจากนั้นเลี้ยวขวา อีก 300 เมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางบริการด้านในของถนนกาญจนาภิเษก
ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ กับบรรยากาศ ถนนเลียบทางด่วนนะครับกาญจนาภิเษกเพิ่งจะมาครั้งแรกนะครับก็จะงงๆนิดหนึ่งนะ ตอนนี้ก็มาออกถนนสุขสวัสดิ์นะครับ แล้วก็มาเจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ